สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ของสวนน้อยร้อยเรื่องปลูกนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะบริเวณนี้ก็จะเป็นปูเล่นะคะ ที่ได้มาจากการปักชำยอดแขนงนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะพามาตัดแต่งลำต้นนะคะ ให้เขาแตกใบนะคะ ให้เป็นชั้นเป็นช่อสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมลิ้นพันกัน <laughs> ก็ยังไม่ผ่านการตัดแต่งหรือว่าใส่ปุ๋ยอะไรอย่างใดนะคะ อันนี้ก็คือได้ไนโตรเจนจากน้ำฝนล้วนๆนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือต้นแม่นะคะที่เราจะพามาชมเนาะ แล้วก็ถ้าเราทำวันนี้ต้นต้นแขนงเมื่อกี้นะคะ ก็จะสวยเหมือนต้นแม่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เราก็ตัดแต่งนะคะ เด็ดใบล่างออกเนาะ เพื่อที่จะให้เขาส่งอาหารนะคะขึ้นมาที่ยอดนะคะ แตกยอดออกมาได้หลายใบนะคะ เป็นชั้นเป็นชั้นนี่ค่ะ สวยเหมือนต้นแม่เลยนะคะ ตอนนี้ต้นแม่นะคะ อีกเดือนสองเดือนก็จะครบปีแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็เป็นปูเล่ที่เราเพาะจากเมล็ดนะคะ ที่เห็นอยู่นี้เนาะ เขาก็แตกยอดแตกแขนงออกมาเยอะมากค่ะ แล้วก็มีเด็ดออกไปบ้างนะคะ เพราะว่าจะทำให้ต้นแม่เขาโทรมเนาะ แขนงเยอะค่ะ แล้วก็เด็ดไปปักชำแล้วก็ขยายพันธุ์หลายต้นอยู่นะคะ ตอนนี้เนาะ ไม่มีดินที่จะปลูกอะค่ะท่านผู้ชม ก็เอาได้เท่าที่ปลูกได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแขนงเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ก็แขนงค่อนข้างจะใหญ่แล้วเหมือนกันนะคะ ก็จะออกมาเป็นพุ่มแล้วเนาะ แต่ว่าใบและยอดก็คงยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะค่ะ ก็จะเจริญเติบโตต่อไปเรื่อยๆเนาะ ยอดอ่อนๆนี้นะคะ ยอดแขนงนี้ก็สามารถเด็ดไปทำอาหารได้นะคะ ไปผัดหรือไปทำอะไรได้หลายอย่างเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เป็นแขนงเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมค่อนข้างใหญ่แล้วเหมือนกันนะคะ ยอดเดิมเขาจะเสียนะคะ เขาก็เลยแตกแขนงออกมานี่ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาเด็ดใบล่างออกนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาส่งอาหารมาเลี้ยงใบแก่มากจนเกินไปเนาะ ก็จะเด็ดใบล่างออกนะคะ ให้เขาส่งอาหารมาที่ยอดนะคะ แตกใบออกมาเป็นชั้นๆนะคะ สวยๆให้เราชมเหมือนต้นแม่ที่พาไปชมเมื่อกี้ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะเด็ดใบล่างออกนะคะ แล้วก็มีการพรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะปุ๋ยของเราก็คือก็น่าจะเป็นน้ำหมักอะค่ะ เพราะว่าปุ๋ยคอกเราหมดเนาะ ยังไม่ได้ไปซื้อนะคะ ถ้าซื้อมาก็คงจะเป็นปุ๋ยคอกใหม่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะท่านผู้ชม ปุ๋ยคอกก็จะมีราคาสูงขึ้น เพราะว่าฝนตกบ่อยแล้วตากตากแดดไม่ได้นะคะ ไม่แห้งเนาะ ก็จะมีขาดตลาดบ้างนะคะ ใบแก่ใบเหลืองนะคะ ก็สามารถเด็ดออกไปเนาะ ก็จะไม่จำเป็นนะคะ ก็จะทำให้ต้นข้างล่างเราโล่งนะคะ ไม่ได้มีแมลงหรือว่าอะไรมาเกาะที่ใต้ใบเนาะ ก็จะดูแลง่ายนะคะ แล้วก็จะดูโล่งด้วยค่ะ ลำต้นก็จะสูงขึ้นนะคะ ปูเล่นะคะ ก็ไม่แน่ใจเนาะ ก็ประมาณ สองเดือนนี่แหละค่ะ หลังจากที่เราเด็ดยอดมาปักชำนะคะ ตอนนี้ก็มีความสวยนะคะ เทียบเท่ากับต้นแม่แล้วเนาะ ก็ช่วงนี้ก็คือจะขยายพันธุ์ได้นะคะ ด้วยการที่ปักชำจากแขนงเนาะ เพราะว่าต้น ต้นที่เราเพาะจากเมล็ดนะคะ ก็มีอายุเยอะ เขาก็จะแตกยอดแตกแขนงออกมาค่ะ ช่วงนี้ก็คือจะขยายพันธุ์ได้นะคะ โดยไม่ต้องเพาะเมล็ดค่ะท่านผู้ชม ปูเล่ก็เป็นพืชประดับนะคะ รับประทานได้นะคะค่ะ ก็ได้ทำการเด็ดใบล่างนะคะ ของปูเล่ออกไปแล้วนะคะ โคนต้นก็จะดูโล่งแล้วก็ดูสะอาดขึ้นนะคะ เหลือจากนี้ก็แค่พรวนดินนะคะ แล้วก็รดน้ำหมักบำรุงค่ะ เพื่อที่จะได้แตกยอดแตกใบออกมาเป็นชั้นๆ สวยเหมือนดอกกุหลาบเลยนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นน้ำหมักที่เราจะลดพืชผักให้ทั่วทั้งสวนนะคะ ซึ่งก็ผสมสังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็น้ำหมักปลา แล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ไม่มีสูตรตายตัวเนาะ ก็ใส่ได้ตามปริมาณน้ำนะคะท่านผู้ชม น้ำเยอะน้ำน้อยก็กะเอาค่ะก็คนให้เข้ากันนิดนึงนะคะ แล้วก็นำมาลดพืชผักของเราได้เลยค่ะวันนี้ก็จะยกตัวอย่างมาลดปูเล่นะคะ เป็นการบำรุงปูเล่นะคะ เพราะว่าใช้น้ำหมักก็ได้นะคะ ถ้าปุ๋ยคอกเราไม่มีเนาะ ซึ่งวันนี้ก็ปุ๋ยคอกหมดนะคะ เราก็เลยนำ นำน้ำหมักนะคะ มาลดเนาะ ก็เป็นการบำรุงพืชผักให้สวยได้เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ก็ประหยัดนะคะ แล้วก็พืชผักสวยค่ะนี่แหละค่ะ วิธีบำรุงพืชผักในสวนนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะท่านผู้ชมเวลาเราลดหรือว่าใส่ปุ๋ยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ครั้งเดียวให้เสร็จให้ทั่วทั้งสวนเลยค่ะ เราก็เลยไม่ได้ทำคลิปอะไรอย่างใดเนาะ มันก็คือเป็นวิธีง่ายๆนะคะ ไม่มี ไม่มีปุ๋ยคอกก็ใส่น้ำหมักลดน้ำหมักแบบนี้ค่ะ